โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กันกับเพจ PiKaSsoGamers แล้วก็อยู่กันกับ 17 กา RO วันนี้เราอยู่กันในส่วนของ การทำไกด์ในส่วนของเจ้าSorcerer สาย Psychic Wave นะครับ มาดูกันว่า ใช้ของอะไรบ้าง นะครับ หลักๆก็ ของที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ หมวก Temporal นะครับ หมวก Temporal Off จะเป็นMagic Essence Level 10 นะครับ เพิ่ม Damage Psychic Wave 20% ทุกๆ 3 การตีบวกลดไล่ด้วยนะครับ แล้วก็ หูเนี่ยเราจะใช้เป็นแว่น ผมเรียกว่าแว่น Psychic แล้วกันนะครับ Mini Gas นะครับ ก็คือ เมื่อเราอัพ Psychic Wave Level 5 เนี่ย คุณจะลด fix ไปเลย 100 แล้วก็ ลด cooldown Earth Gate กับ Diamond Dust ไปเลย 4 วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อคุณอัพพายุเนี่ยคุณจะได้ลด delay 15 นะครับ ปากเนี่ยผมเลือกเป็นโอคาโมเฟกเพื่อเน้นในเรื่องของ โจมตีเวทมนต์ทุกขนาดนะครับ มันได้ 20 มันได้ 20 เลยนะ แล้วก็ เสื้อจริงๆแล้วมันใส่ได้หลากหลายนะครับ จริงๆตัวนี้ที่ผมอยากได้เพราะว่าอย่างเดียวคือมันเพิ่ม ทุก1เลเวล skill เนี่ย Elemental เนี่ยครับ ตัวเนี้ยนะครับ มันได้เพิ่ม การโจมตีเวทมนต์ต่อทุกเผ่า 14% เท่ากับมันเพิ่มมาเลยเนี่ย 14 เนี่ยคูณ 5 นะครับ อ่ะ 14 คูณ 5 70 ได้ 70 เปอร์ นะครับ แล้วก็ได้ INT อีก 30 นะครับ แล้วก็ถ้าบวก 10 คุณจะได้เวท ทุกธาตุเนี่ยยกเว้นพวก Shadow อะไรเงี้ยแรงขึ้น 15% นะครับ แรงมากๆนะครับ แล้วก็ ตัว muff เนี่ยจริงๆ muff เนี้ยมันจะเป็น muff สาย auto สายโบนะครับ ผมก็ใส่เอาไว้ เพราะว่า เวลาแบบสลับใช้เล่นสนุกๆก็สามารถจะ เอามาใช้ได้ สมมติเบื่อๆไปนั่ง bot ตีอย่างเงี้ยเอา bot สลับตีใช้ skill อย่างเงี้ย มันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราอัพตัวของ Spell Flash เนี่ยมันจะได้ในเลเวล10เนี่ย มันจะได้ Safety Wall ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่คุณอัพ Safety Wall 10เนี่ย มันจะได้ในส่วนของ เป็นเลเวล10เลยนะครับ ก็คือ auto ตัวของ Safety Wall มันดีไหมมันดีครับ มันดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็รองเท้า อันนี้ Vahai Spear เลเวล10 จะลดไล่ Vahai Spear แล้วก็ลด cooldown ของในส่วนของ ตัว เรียกลูกน้องน้ำนะครับ เรียกลูกน้ำนะครับ แล้วก็ skill นี้จะเพิ่ม damage เวท 10%เท่ากับ เลเวล5ก็ 50 เปอร์ Psychic Wave เลเวล5ลดความเสียหายประเภท normal และบอสลง 5%แล้วก็ทุกอันทุกครั้งที่เราอัพ skill ไอ้พวกบรรดาลูกน้องเราลูกเด็กเล็กแดงทุกธาตุเนี่ย มันจะได้ INT 5นะครับ แล้วก็ M Def 4นะครับ มันเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีหลอดไล่นะครับ แล้วก็รัวๆได้เลยตามค่า SPD นะครับบวก5บวก7คุณจะได้ในส่วนของ ลด cooldown หรือว่าลด delay skill อีก 10%นะครับ ประมาณนี้นะครับลดเท่ากับลด 20%อ่ะแล้วก็ประดับขาดไม่ได้ครับ ประดับ Psychic Wave นะครับ ประดับอันนี้นะครับเพิ่มโจมตีเวทมนต์ต่อทุกขนาด 10%ทุก 5 base level เพิ่ม Psychic Wave level 1ได้เพิ่ม 1%นะครับผมพูดผิดนะโทษที แล้วก็ในส่วนของ หมอกพิษจะลดไล่แปรผัน 15 ค่ามอนได้เลือด 100 SP 10 นะครับ อัพ Psychic Wave level 5ลด delay 30 อัพ Striking ได้ดินน้ำลมไฟ แรงขึ้นอีก 10% nature ด้วยนะครับ แล้วก็ อัพ ตัวของไอ้เจ้า พายุเนี่ย ก็จะลด SP ในการใช้ 20 แล้วก็ลด cooldown อีก 1 วิด้วย นะครับ โอเคเรามาดูกันว่า มันแรงไหม ก่อนที่จะไปดู Shadow ที่เราใส่นะครับ เห็นไหม2 ล้าน แต่แบบ2 ล้านรัวๆนะดูดิ นะครับ โอเค อาวุธผมลืมบอกไปนะครับ อาวุธเราใส่เป็น Patent Shadow Staff นะครับ เพิ่ม 25% นะครับ แล้วก็บวก 11 จะลด cooldown อีก 1 วินะครับ ต่อมา ในส่วนของ โล่ผมใส่เป็นโล่ตาย นะครับ โล่ตายเอาในส่วนของ SPD แล้วก็ เอาในส่วนของไม่โดนขัดไล่ แล้วก็ได้ Magic Damage Every Size ด้วย AA วิธาตุด้วยก็คือทุกธาตุนะครับ ต่อมา Shadow นะครับ เราจะไปเน้นเป็นหิน Shadow นี่เลยก็คือเป็น หินอาชีพนะครับ ของ Psychic Wave นะครับ ทุกใส่มันเลย 3 ส่วน นะครับ Upper Lower Garment นะครับ Middle จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ได้แล้วแต่ นะครับ โอเค แล้วก็ Shadow Skill Psychic Wave นะครับ ทุกการตีบวกนะครับจะเพิ่มอีกนะครับเท่ากับ30เนี่ยจะเพิ่มอีก30บวกอันนี้อีกก็จะแรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็Shadow เจาะเกาะ นะครับ เจาะเกาะเวทนะครับแล้วก็อันนี้ นะครับ ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า จริงๆแล้วอ่ะเราในช่วงที่เรายังไม่มี หมวกนี้มาเราไปใช้ตัว หมวกการ์เด้นได้มันเจาะร้อยนะครับมันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายคือของอ่ะมันใช้ได้เยอะสำหรับ Psychic Wave แต่ว่า ประเด็นคือพวกของเนี่ยพวกของที่เป็นของล็อกอ่ะ ของ1 2 3 4ชิ้นเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ มันช่วยให้ทำให้ Psychic Wave ได้ง่ายขึ้นเยอะ นะครับ skill เราก็อัพตามนี้เลยนะครับผมเล่นเป็นโบไว้หน่อยขำๆสนุกๆนะครับเอาไว้เล่น นะครับผมเล่นโบไว้10นะครับ อัน2ก็เน้น skill support อย่างเดียวเลยเน้น skill ที่เอาไว้ใช้กับ combo กับพวก skill ขั้น3ที่เวลาที่เราจะ ใช้ เงื่อนไขนะครับ ก็อัพตามนี้เลยนะครับ1 2 3นะครับ ตามนี้เลย skill ว่าความแรงก็เดี๋ยวผมพาไปลอง ที่ dungeon ให้ จริงๆไปลองแลบ จะลำบากหน่อยเพราะว่า แลบมันมีธาตุอื่นด้วย นะครับเดี๋ยวไปลองให้ ถ้าแถบมีธาตุอื่นด้วยเราเอาพวก Diamond Dust ขึ้นก็ได้ Diamond Dust Earth Glaive นะครับ Vahai Spear อันนี้วายอัพไปแค่ อัพ10ได้เลย ลองไปแลบ5ดู สบายเลยนะ สบายครับ ต้องบอกก่อนว่านี่ผมยังไม่ใส่การ์ดเลยครับยังไม่ใส่การ์ดเลย สบายจัดเลยครับถ้าไม่ได้โดนพวกเจอพวก ธาตุวิญญาณนะถ้าเจอธาตุ Ghost ก็เราก็ใช้ Earth Glaive Diamond Dust ได้ครับ สบายขึ้นเยอะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ สาย Psychic Wave นะครับ ก็ลองเลือกลองเล่นดูผมว่ามันก็เป็นอีกสายที่ เล่นสนุกเล่นมันอยู่ นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยฝากเพจ PiKaSsoGamers ด้วยนะครับ ฝาก17กะรัตด้วยเจอกันวัน Open Beta นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ